เป็นจุดเป็นด่างต่างๆ ผิวค่อนข้างที่จะไหม้เลยครับ ตาม ตามที่ดูๆมานี่ก็คือ ทุกแทบจะทุกต้น แทบจะทุกลูกเลยครับ เป็นยอดที่แตกออกมาใหม่แล้วก็ไหม้ ลูกของ น้อยหน่าก็จะเป็นผิวสีดำเลยอะครับ เสียหายหมดทั้งสวนเลย เนี่ยครับ ผิวของเขาก็จะ เป็นดำๆอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ กะเดี๋ยววิดีโอเนี่ย FarmerBoy พามาเบิง ปัญหาอ่า ของ เกษตรกรผู้ปลูกน้อยหน่านะครับ กะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันดีกว่าว่า อ่า ปัญหาที่ทาง FarmerBoy เจอมันเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยดีกว่าครับ กะนี่เนาะครับพี่น้อง กะ ตอนนี้ FarmerBoy ก็เจอปัญหา ว่าน้อยหน่าเพชรปากช่องของ ที่ FarmerBoy ปลูกไว้เนาะเนี่ย มันจะเป็น ลูก เล็กลีบแล้วก็ไหม้สังเกตได้จากนี่ ใบของเขา ใบของน้อยหน่าก็จะเป็นเหลืองแล้วก็เป็นไหม้นะครับ ใบก็จะไหม้ เป็นจุดเป็นด่างต่างๆ ตอนนี้ FarmerBoy ก็ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร ก็ เบื้องต้นก็คงจะได้ไอ ตัดแต่งกิ่งใหม่ แล้วก็เผาทำลายพวก กิ่งที่ตัดแต่งนะครับ คือ ตาแกพอเก็บ ลูกฤดูกาลที่แล้วอะครับ เมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้ว แล้วตัดแต่งกิ่ง แล้วคราวเนี้ยพอมันออกลูกมาใหม่อะครับ มันก็ออกลูกมาดกอะครับ เนี่ยครับ แต่ปัญหาก็คือ มันเป็นโรคอะครับ นี่ ผิวค่อนข้างที่จะไหม้เลยอะครับ ตาม ตามที่ดูๆมานี่ก็คือ ทุกแทบจะทุกต้น แทบจะทุกลูกเลยอะครับ ก็ตอนนี้ FarmerBoy ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นปัญหาเนื่องจากอะไรเนี่ยครับ ก็ ท่านใดมีข้อมูลก็ รบกวนช่วยแชร์ให้ FarmerBoy ด้วยนะครับ ใช้ยาตัวไหนเพื่อที่จะยับยั้งโรคตัวนี้ เนี่ยครับ น้อยหน่าทั้งหมด อ่าสองร้อยกว่าต้นนี้เจอปัญหานี้หมดเลยครับ อ่าโทษทีนะครับ ย้อนแสง เนี่ยครับ ลูกของน้อยหน่าก็จะ ดำมันก็จะเป็นสีผิวดำๆอย่างเงี้ยครับ เสียหายหมดทั้งสวนเลย FarmerBoy ก็คงจะได้ ทำลายทิ้ง แล้วก็ตัดแต่งกิ่งใหม่ แล้วก็น่าจะต้องพ่นยา อ่าฆ่าเชื้อรา ก็ไม่รู้ว่าเกษตรกรท่านอื่น เจอเหมือนกันหรือเปล่าครับ ปัญหานี้ เนี่ยครับ จะเป็นยอดไหม้ โทษทีนะครับ ย้อนแสงเดี๋ยว FarmerBoy หมุนหา อ่า เนี่ยครับ เป็นยอดที่แตกออกมาใหม่แล้วก็ไหม้ ลูกของน้อยหน่าก็จะเป็นผิวสีดำเลยอะครับ เสียหายหมดทั้งสวนเลย เนี่ยครับ ต้นเนี้ย เยอะเลย แล้วก็ลูกของเขาก็จะเนี่ย เดี๋ยว FarmerBoy แกะให้ดู เนี่ยครับ ผิวของเขาก็จะเป็นดำๆอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นจากโรคอะไรสาเหตุมาจากโรคอะไรชื่ออะไร ก็เดี๋ยว FarmerBoy คงต้องได้ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะมารักษาครับ ไม่งั้นนะ <laughs> เสียหายทั้งสวนแน่ ก็ใครมีข้อมูลก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรท่านอื่นที่ปลูกน้อยหน่าเหมือนกัน ก็ยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ แชร์ข้อมูลให้ FarmerBoy เพื่อที่จะ นี่แหละครับ ฟื้นฟูน้อยหน่ากลับมาให้ได้สภาพเดิมไม่งั้นคงต้องได้ตัดทิ้งทั้งสวนแน่ ก็วิดีโอนี้เดี๋ยว FarmerBoy ลาไปก่อนครับ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตาม FarmerBoy ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีข้อมูลเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับเกษตรการเกษตรเดี๋ยว FarmerBoy นำมาแชร์เรื่อยๆครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ